วันนี้เราจะมาบอกรหัสกันนะสำหรับใครที่ติดรหัสผ่านประตูนะครับ ประตูแรกนะครับ ที่จะต้องใช้ในด่านแดนสวรรค์และแดนโลกนะครับ ค้นหารหัสเปิดประตู ไม่ต้องค้นหานะครับ อันนี้เราจะมาบอกกันเลยเนี่ย ในฉากโลกโลกเนี่ยนะ แล้วมันจะมีรหัสที่จะเข้าประตูตรงนี้ นี่ประตูแดงๆนี่นะ ให้กดตัวเลขตามนี้ กดตัวนี้ไปเลย นี่ เอากดผิด นี่ เลื่อน 3 2 8 5
Wow, you actually did it.
นี่เฉลยให้แล้วนะครับผม เปิดได้แล้วนี่ 3285 นะครับ โอเค เรียนรู้และนำไปใช้
This must have been Londra's living quarters.
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลาหาบอกกันเลย
Right at the center of where he worked.
มาได้มาจากเอกสารนะ ครับที่เราเคยสแกนเก็บไว้
Let's see what we can find.
That relic. Is it some sort of old gun?
ว้าว อาวุธ อาวุธ
A gift from a so-called friend. A reminder to always watch your back. Wonder what that's about.
What's this for?
เป็นห้องที่มีเรื่องราวนะ
It's some kind of award, I think. Londra's wife was pretty well known in her time. Strange he'd keep this around. Sounded like they weren't on the best of terms at the end.
โอ้เท่มากเลย ชิ้นนี้
Love can make it hard to let go.
โปสเตอร์ต่างดาว นี่สแกนได้ไหมเนี่ย สแกนไม่ได้ เจอเอกสารอะไรก็สแกนเก็บไว้นะ เผื่อมันจะต้องมาใช้หาอะไรแบบนี้ บางคนลืมสแกน อย่างผมมาลืมสแกน ต้องมานั่งหาว่ารหัสมันคืออะไร สแกนไว้
Security logs for the facility. That's a recent entry.
I'm growing impatient, Nova.
โอ้
Data retrieval is almost complete. I've primed the north array for beamcast.
And you're acquiring everything from aeronautics and special ops, yes, including the files on MSP.
Correct.
ออกแบบชุดได้สวยงามมาก
There.
เลย
Ready for transmission. It's a shame we have to revive that particular program, though.
เป็นโฮโลแกรม
Nova, darling, we have a very difficult task ahead of us. We can't afford to go soft. Reduce your empathy matrix by 15%, please.
Adjusted.
Wonderful. Now transmit the files immediately so we can get the hell out of here. This place feels like a goddamn tomb.
ว้าว
What was all that about?
The North Array sounds like a transmitter.
สแกนไม่ได้
If we can find it, maybe we can track Landra to whatever hole he crawled into.
มีอะไรไหม
Sure, but what did he come back for?
I'll explain later. Let's find a way out.
Okay, but I'll hold you to that.
ป่ะเราต้องไปต่อ ไปทางไหนแล้วเนี่ย ตามหาเครื่องส่งสัญญาณ โอ้โห เข้าไปหารหัสตั้งนาน เชื่อว่าถ้าคน ไม่รู้นี่คือหากันเป็นชั่วโมงอะ่ะ เข้าไปแป๊บเดียว <laughs> เข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ต้องไปออกไปต่อ ห้องนี้เปล่า อ๋อ นี่ไอ้พวกเนี้ยสแกนไว้นะครับ เนี่ย ดูไม่ดูบ้าง ก็สแกนเก็บไว้ อ๋อ ตามหาเครื่องส่ง
Okay, transmitter should be somewhere nearby.
สัญญาณ
That big statue looks promising.
น่า จะได้
Those machines are in our way.
หวดนกกันตรงนี้
Gotta clear them out.
มันส่งสัญญาณแล้วเห็นว่าตรวจจับ ว้าวบินชนต้นไม้ด้วย อ๋อ สแกนนะครับผม นี้มันเป็นตัวอะไรเมื่อกี้ น่าจะเป็นนกธรรมดามั้ง ถ้าไอตัวนี้ก็แพ้น้ำ เอาเพื่อนไปไหนวะน่ะ อ๋อเพื่อนเขาแอบอยู่กับเรา อ๋อ สังหารจักรกล เราต้องเล่นนกอะนะ ผมก็แอบไปอย่างนั้นแหละ ยังขี้เกียจสู้อยู่ <laughs> ต้องใช้น้ำนะครับ น่าจะ อ้าว
I've got your back!
ไหนเนี่ยไหนไหนไหนเฮ้ย
Machine can't use all its attacks for now! All right, let's tie this guy down! Tactical advantage!
อ๋อยิงที่ตาได้ด้วย โอ้ยเพื่อนดีมากเลยล็อกไว้ น็อกแล้ว ขอซ้ำหน่อยมาก ให้เข้าตายไป มีอีกตัวใช่ไหมเมื่อกี้ยังเอาหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นนู่นไงนู่นไง โหเพื่อน เมื่อกี้เพื่อนสังหารหมูป่าปะ ที่ยิงอะไรแฟบๆ เหลืองเตือนและเหลืองเตือน อ๋อ
Let's get this done!
เอ๊ะตัวนี้แพ้อะไรเนาะ
Not a bad strategy!
โอ้โห มีฟาดหางด้วย อะไรวะ มันมากเลย เลเวล52แล้ว ขอเนื้อหมูป่าหน่อยสิ <laughs> มันต้องใช้ ครับ หมดยังเนี่ย อ๋อ มีตรงนั้นอีกนะ ต้องแถวนี้แน่เลย โอ้โห600อย่าบอกนะ600ตาย
Here we go!
700ผมใช้อะไรยิงวะเนี่ย ใช้นี่เหรอ ทำไม2ตัวนั้นตายง่ายจัง สงสัยจะยิงโดนเป้านะ
More coming!
900เลยเหรอ มีตัวไหน อะไรแดงๆวะ อะไรแดงๆบินอยู่ปะเนี่ย อ๋อ นี่ เอากระสุนหมด แม่ครับ กระสุนก่อน อ๋อ ไอตัวนี้แพ้น้ำ จริงๆก็อยากจะเก็บไว้นะ มันเป็นพยานฐานะให้ได้ โอ้โดนหน้าผาก
I'll pin it down! You sure know how to handle that weapon!
โอ้ย ว้าวครับว้าว ติดหมดเลยอ่ะ เอา แกก็สู้สนุกแล้วเนี่ย ไม่ยิงอ่ะ โอ้โหระเบิดไหมเนี่ย นั่นไง อาวุธเข้ามันเหมือนกันนะ พลาสมาระเบิดได้ เก็บของก่อน แดงอยู่เลยอ่ะ แสดงว่าเยอะ ยังแดงอยู่ตัวไหนเนี่ย อ๋อ นู่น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  จริงๆตอนนี้ของเราหมดหลายอย่างนะ คราฟก่อน นี้คราฟไม่ได้ หมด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  ออกหนักก็หมด ระเบิดเกลี้ยงเลย ได้ระเบิดกลางมา กาว นี่ นี่อะไรอ่ะ เขาทำฉากสวยดีนะ นี่นี่นี่นกนก
Let's get this done!
อะไรอ่ะ ตายง่ายเลยตัวนี้ ขอเก็บของไว้ครับก่อนนะเพื่อนเพื่อนสู้ไปก่อน
I got it! Let's follow up!
เอ้า เออ ตายง่ายดีนะ
I think that's the last of them. Now let's take a look at that statue.
ตรวจสอบ ฐานรูปปั้น
That thing better have answers.
จะมีไอเทมซากอะไรพวกนี้ให้เราเก็บอยู่ อ๋อ เนี่ยเอาฐานรูปปั้น โอ้เหลือแต่ซาก เมื่อกี้ไงที่เรา น้ำพุ
Looks like this is part of a transmitter. Okay, Londra. Where are you hiding? Got you. The data was sent to a location west of here.
Data on what?
คุยกับเซกะ
I need to know what's going on. What was going on in that hologram back there? And why exactly did Londra come here? And what is he doing with my people?
แล้วมันทำอะไรกับคนของข้า
He used them to dig up this place to find some old data.
จะนั่น ใช้พวก เขาขุดที่นี่เพื่อหาข้อมูลเก่า
Part of it has to do with something called MSP, which I've never heard of before, but the rest... I think he's trying to build a ship to get off this world and into the stars.
Off this world?
ขึ้นไปยังดวงดาวเหรอ
Why would anyone want to do that? There's something you're not telling me.
แอนโดรเม ด้ารักต่างดาวหรือเปล่า
Oh, you're just like a diviner, full of secrets.
Oh yeah? Well, what about you? The way you reacted to that mural back in the ruin? <sighs> Care to explain?
Fine. I guess we'll both hold our tongues for now.
พวกนักแสดงพวกนี้เขาต้องใช้ motion capture นะครับ
All right, look.
ก็คือ แสดงจริงนั่นแหละ
The important thing is that we know where Londra went, and that's probably where he took your people.
สวม ชุดที่เป็นเทคโนโลยี capture
And your sister.
เพื่อเอา 3D นะครับ จับท่าทางออกมาเป็น
You're right,
รูปภาพในเกม
of course.
พวกนี้ใช้ นักแสดง
I should report back to the Admiral before we go any further.
เล่นหมดนะครับ
I'll use the boat we saw from the air to return.
นักแสดง ต้องแสดงท่าทาง
Okay, I'll find you there later.
พวกฉาก CG พวกนี้ ให้หมูป่า เสร็จแล้วภารกิจนี้ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
Seyka was really fired up.
หลังจากที่
Telling her about Nemesis.
ผ่านประตูแรกมา ภารกิจใหม่ขึ้นแล้ว ดวง ดารานะครับผม
I can't do that to her, not now, not when she's worried about her sister.
ที่อยู่ในสายตา
It's too much of a burden,
ลองไปฟังกันดูนะ
right? For now, maybe I should focus on stocking up.
แอนโดรเมดา
I can meet Seyka when it's time to pick up Londra's trail.
รักต่างดาว เพลง นี้ผมแต่ง นะครับผม มีคำว่าดวงดาราด้วย อยากจะเล่าให้เธอฟัง ฟังนะ <laughs> มันร้องไง ร้องตามคีย์โน้ต ก็เลยร้องเพี้ยนเป็นฝังจริง ร้องให้เธอฟัง โอเค บ๊ายบาย กับฉากสวยๆ ก้อนเมฆตัวโต ครับผม ไซโยนาระ